สวัสดีคนละทีสองทีวัยรุ่นดูไบทุกท่านนะ สวัสดีเพื่อนๆบอนสีทุกท่านนะ วันนี้คนละทีเนี่ยกลับมาหวนกลับมาอีกครั้งนะหลังจากติดภารกิจยาวนานนะ วันนี้ก็มาปล่อยไม้นะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะ
เสียเวลานะคะโอ้โหไปดูกันต่อนะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะมาดูกันดีกว่านะว่ามีไม้ต้นไหนบ้างนะคะที่วันนี้คนละทีตั้งใจนำมาแบ่งนะคะ
วันนี้ก็ มาแบ่งไม้นะหาตังไปเดินป่าต่อนะอุปกรณ์กลางเต็นท์หลายหมื่นเลยนะทุกคนนะ มีหลายต้นด้วยกันนะวันนี้มาดูกันเลยค่ะ
คุ้นเคยกันอยู่ไหมเอ่ยนะคะต้นนี้อดีตเคยแร่นะคะ ธาตุบางแก้วนะทุกคน ร้อยห้าสิบบาทนะคะคนละทีปล่อยร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่ไซส์แข็งแรงเติบโตนะคะธาตุบางแก้วร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะตามไลน์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนะหรือ add ไลน์มาที่ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง ห้า เก้า สอง สาม หกนะคะต้นถัดไปเนี่ยก็คือ อ่า มณีล้อมเพชรนะคะแต่ว่ามณีล้อมเพชรต้นนี้นะคะลุ้นด่างนะคะแต่เขาก็มีความสวยงามไม่แพ้เลยนะคะมณีล้อมเพชรต้นนี้ลุ้นด่างอ่าไซส์ โตแบบนี้แล้วนะคะก็ ปล่อยไปในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วกันนะคะเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบบาทมณีล้อมเพชรนะคะจากผ่าจากแม่ด่างเลยนะคะต้นที่อ่าคนละทีเนี่ยเชื้อนั้นเลยนะคะเชื้อจากที่คนละทีเนี่ย เคยลง YouTube ไปเมื่อตอนนั้นนะคะสวยมากๆนะคะ แล้วก็ต้นต่อไปนะคะก็คือยอดมงกุฎนะยอดมงกุฎเนี่ย แบ่งต้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะด่างสวยมากนะคะต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอันนี้มีสองต้นนะคะ ค่าจัดส่ง หกสิบบาททุกการเดินทางนะทุกคนนะ มาดูต้นต่อไปนะ ต้นนี้นะ นางมณีวาสนานะนางมณีวาสนาต้นนี้สวยมากนะคะดูความด่างของเขานะทุกคน อือหือเนี่ย ต้นนี้สนนราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะนางมณีวาสนานะคะสวยเลยนะเนี่ยสวยเบอร์ตองนะสวยเบอร์ตองเลย ดูยังไงก็สวยนะคะเนี่ย ต้นต่อไปนะทุกคน ต้นนี้นะเพชรบ้านปทุมนะเพชรบ้านปทุมนี่เป็นไม้ที่แบบ เมื่อช่วงต้นปีนี้นี่เองนะคะ เนี่ยเพชรบ้านปทุมต้นนี้แบ่งสองร้อยนะต้นเริ่มโตแล้วนะคะเนี่ย สองร้อยนะคะเพชรบ้านปทุมนะราคาดีมากๆนะทุกคนโอ้โหเมื่อก่อนนี่แตะไม่ได้เลยนะพวกนี้นะคะ โอเค ต้นต่อไปนะต้นนี้ทับทิมทองนะ ทับทิมทอง ดูความด่างของเขานะใครยังไม่เคยเห็นต้นแม่ต้นใหญ่ทับทิมทองเนี่ยเดี๋ยวคนละทีแปะไว้ให้ข้างๆนะถ้าเกิดว่าต้นไหนที่เขามีตัวอย่างต้นแม่ต้นใหญ่ที่คนละทีมีรูปเนี่ยก็จะแปะไว้ให้ข้างๆนะเนี่ยทับทิมทองนะ ต้นเริ่มโตแล้วนะคะเนี่ยทุกคนด่างสวยนะคะ ทับทิมทอง ต้นนี้อ่ะคนละทีปล่อยไปให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทก็แล้วกันนะต้นนี้เป็นไม้หายากนะทับทิมทองหาที่ไหนไม่ค่อยมีนะช่วงนี้ใจดีนะกำลังหาเงินเดินป่าอยู่นะ โปโปไปเลยนะต้นนี้ เรณูนครนะ เรณูนครนะดูความด่างนะ ใบใหม่นี่ด่างเหลืองมาเลยนะเนี่ยเรณูนครนะเขาจะเป็นไม้คู่ขวัญกับพระธาตุพนมนะเรณูนครต้นนี้คนละทีก็ปล่อยไปสองร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นะแล้วก็ต้นต่อไปนะคะต้นนี้ พระโมคคัลลานะนะพระโมคคัลลานะนี่เป็นต้นไม้ตับพุทธประวัตินะนี่หลอดใหม่กำลังขึ้นมาเลยนะ นี่ค่ะพระโมคคัลลานะนะ พระโมคคัลลานะต้นนี้สองร้อยบาทนะคะต้นโตแข็งแรงนะคะพระโมคคัลลานะนะคะสองร้อยนะ ต้นนี้ หายากเหมือนกันนะคะต้นนี้ไม้ยากหายากเลยนะคะรักเธอเสมอนะคะ ตระกูลรักรักนะคะแต่ต้นนี้ชื่อว่ารักเธอเสมอสวยมากนะคะ เป็นไม้ป้ายแดงแบบนี้นะคะสวยๆเลยนะคะต้นนี้ จัดไปที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะรักเธอเสมอนะหายากนะคนละทีมีไม่กี่ต้นนะคะอันนี้ เอามาแบ่งให้หนึ่งต้นนะรักเธอเสมอนะสองร้อยห้าสิบบาทนะ เมื่อกี้อ่าต้นนี้อ่าเรณูนครใช่ไหมต้นนี้เหมือนกันนะคะเรณูนครเหมือนกันนะแต่ว่าด่างน้อยหน่อยนะเรณูนครต้นนี้ด่างน้อยหน่อยคนละทีแบ่งไปสองร้อยก็แล้วกันนะนี่ใบใหม่ก็ด่างนะด่างทุกใบนะแต่ว่า อ่าใบที่เขาขึ้นมาเนี่ยยังด่างน้อยอยู่นะ ก็สองใบนะถ้าเกิดว่ามีใบใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะโตขึ้นพวกนี้นะคะหลายต้นเนี่ย ลงหัวเล็กๆแล้วด้วยนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ไม้เล็กนะคะบางต้นนี่ลงหัวเล็กๆแล้วเพราะคนละทีไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะต้นเขาเลยไม่ได้โตมากนะคะถ้าเกิดเอาไปเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนกระถางได้ทุกต้นเนี่ยเกินหกเดือนหมดแล้วนะคะทุกคน เนาะ รับประกันได้ว่าเกินหกเดือนทุกต้นนะคะ ต้นนี้สองฝั่งโขงนะคะ สองฝั่งโขงเชื่อมโยงฮักเฮาผูกพันดูความลายของเขานะ อันนี้เรณูนครใช่ไหมอันนี้สองฝั่งโขงนะคะอันนี้อยู่แถวภาคแถบภาคอีสาน <laughs> ไม้แบบ สวยมากนะคะเป็น ผู้ผสมเนี่ยเป็นคนเดียวกันนะเป็นอาจารย์บอนสีท่านหนึ่งนะ มีชื่อเสียงนะแล้วก็ต้นนี้สองฝั่งโขงนะคนละทีแบ่งให้ เบาๆแล้วกันนะสองฝั่งโขงนะเอาสักแบบ สองร้อยละกันนะคะต้นนี้สองฝั่งโขงสวยนะคะต้นโตนะคะ แบ่งสองร้อยนะคะ ทุกการเดินทางนะคะค่าจัดส่งหกสิบบาทกี่ต้นก็หกสิบบาทนะคะ อ่ะแบ่งต้นนี้หนึ่งต้นรักเอยนะ รักเอยด่างสวยมากนะคะ รักเอยจริงหรือที่ว่าหวาน หรือทรมานใจคน เสียงดีนะเสียงดีนะไม่มีใครชมชมตัวเองนะรักเอยต้นนี้คนละทีแบ่งที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะด่างสวยมากนะคะเนี่ยค่ะ สองร้อยห้าสิบนะ สวยนะโอ้โหหลักนี้นี่รักเอยนี่เมื่อก่อนต้นเท่านี้นี่หมื่นกว่าบาท <laughs> ทุกคน นี่ต้องรีบแล้วนะอ่ะแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะคะรักเอยต้นนี้นะคะ แล้วก็มีรักเอยที่ลุ้นด่างนะคะไม่ด่างผ่าจากแม่เดียวกันนะคะเขามาสองใบเนี่ยเข้ามาสองใบอันนี้มีสองต้นนะเข้ามาสองใบนะคะ ยังไม่ด่างนะคะก็รอใบสามใบสี่ใบห้าเขาอาจจะด่างก็ได้นะคะต้นแม่เดียวกันกับต้นนี้นะ ต้นนี้สองร้อยห้าสิบใช่ไหมถ้าเกิดลุ้นด่างเนี่ยคนละทีปล่อยต้นละร้อยเลยนะคะต้นละร้อยเลยแคะให้นะคะอันนี้มีสองต้นนะคะต้นละร้อยแคะให้นะคะ จะเอาสองต้นก็ได้นะคะ เผื่อเผื่อไว้นะคะเผื่อมันด่างขึ้นมาเนี่ยก็ สวยเลยนะคะต่อให้เขาไม่ด่างนี่ก็สวยนะเนี่ย เนาะถ้าด่างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยหนักนะคะต้นต่อไปนะคะ บอนแรในตำนานนะต้นนี้ ใครรู้จักบ้างนะชมพูทวีปนะชมพูทวีปก็เป็น บอนสีตับพุทธประวัตินะคล้ายๆต้นนี้นะต้นนี้ก็พระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นตับเดียวกันนะคะต้นนี้ชมพูทวีปนะคะ ด่างสวยนะคะ อันนี้มีอยู่สามต้นนะชมพูทวีปเนี่ย เลือกได้นะต้นหนึ่งต้นที่สอง ต้นที่สามนะ นี่ด่าง กัดเขาไม่เรียกด่างเขาเรียกป้ายนะป้ายแดงทุกใบนะชมพูทวีปคนละทีปล่อยต้นละ ร้อยห้าสิบบาทนะถ้าเกิดใครยกกระถางนี้สามต้นเนี่ยก็ให้ไปเลยสี่ร้อยแล้วกันนะชมพูทวีปนะ สวยนะคะเอาไปหมดนี่ก็ได้นะคะไปแยกนะนี่ต้นแข็งแรงนะโตแข็งแรงนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปแถวสุดท้ายแล้วนะทุกคนแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ต้นนี้คุ้นๆไหมคะทุกคนทุกคนจะรู้จัก ชายชนใช่ไหมคะบอนแรในตำนานนะชายชนนะของสวนพิพัฒน์พงศ์ต้นนี้เนี่ยเป็นบอนแผงนะคะชื่อว่าสิริพรนะคะคนละทีผ่ามาประมาณ ชายชนประมาณเป็นร้อยต้นนะคะเจอแดง จัดแบบนี้นะคะแดงแบบแดงแดงทั้งใบนะคะเขาเป็นบอนแผงนะคะเรียกว่าสิริพรนะคะเจอมาจากร้อยต้นเจอมาสามต้นนะคะเอามาแบ่งให้ต้นนี้นะคะทุกคน สิริพรนะ ต้นนี้คนละทีแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทก็แล้วกันนะโอ้โหนี่ถือว่าถูกมากเลยนะบอนหายากนะคะสิริพรนะ สองร้อยห้าสิบบาทสวยเลยนะคะเนี่ยค่ะทรงพุ่มสวยเลยนะคะ ใบสวยนะคะนี่ ขนาด ต้นยังแดงเลยนะทุกคน <laughs> แดงยันยันก้านนะคะแดงแดงทุกเรื่องนะแดงยันก้านเลยนะแดงมาจากชายชนต้นนี้บอนแรในตำนานดูรูปทรงใบเขาซะก่อนนะ ต้นนี้เนี่ยมีนามว่าอะไรใครรู้บ้างนะดูใบเขานะ เมืองเกาะเกร็ดนะทุกคน อ่าเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้คนละที แบ่งไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะบอนแรในตำนานนี่สวยมากเลยนะคะ นี่ถือว่าสวยระดับเทพนะต้นเท่านี้นี่ถ้าช่วงฮิตๆเมื่อก่อนเนาะโอ้โหนึกถึงเลยถ้าสองร้อยห้าสิบบาทนี่รีบตะครุบเลย <laughs> อันนี้อยู่น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่น ได้นะคะต้นสมัยก่อนที่แบบเมื่อสองปีที่แล้วนะคะที่ช่วงบอนเฟื่องฟูนี่ต้นแบบนี้นี่ สองหมื่น นะโอ้โหบิดกันใหญ่เลยนะคะนี่สองร้อยห้าสิบนะคะ ช่วงนี้แบบบอนก็ราคาลงมาปกติแล้วนะคะตัวไหนเก็บได้ก็เก็บนะสำหรับคนที่ชื่นชอบบอนสีนะคะรักการเลี้ยงบอนสีนะสวยทุกต้นนะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ หกสิบบาททุกการเดินทางนะคะทุกคน อ่ามาต้นสุดท้ายบ้างนะต้นนี้นะ ต้นโตเหมือนกันนะคะต้นนี้เรียกว่าบอนสีพระนครนะคะสวยนะคะพระนครคนละที อ่า เอารูปให้ดูนะคะก็ต้นใหญ่ของเขานะคะแม่นี้นะคะพามาเชื้อดีมากนะคะพระนครนะต้นโตสูงใหญ่ถ้าเลี้ยงดีๆใส่ขยายกระถางนะคะอันนี้แบบ บอนเกินหกเดือนแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่ในกระถางเล็กอยู่นะคะนี่โอ้โหนี่ยาวเลยนะคะเนี่ยค่ะ พระนครนะโตมานี่สวยมากนะคะ พระนครนะโตมานี่สวยมากเลยนะต้นนี้คนละทีแบ่งไปที่ร้อยห้าสิบบาทละกันนะ นี่นะคะทุกคนอยากได้ต้นไหนก็ ทักทายกันเข้ามานะมีนิดหน่อยนะคะก็จะมีแคคตัสนะคะเผื่อใครอยากลองเลี้ยงแคคตัสดูนะคะแคคตัสเนี่ยคนละทีก็ แบ่ง ต้นละ สี่สิบบาทนะ ต้นละสี่สิบบาท สามต้นก็ร้อยยี่สิบบาทนะ สามส่งให้หกสิบบาททุกการเดินทางนะเผื่อใครอยากเอาไปลองเลี้ยงดูนะคะสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ แคคตัสนะ เนี่ย สวยงามนะคะเลี้ยงง่ายวางไว้เฉยๆเลยนะคะทนแดดทนฝนนะ <laughs> วางไว้เฉยๆไม่ต้องดูแลเลยอะไรเลยนะคะคนทีวางไว้แบบนี้เฉยๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง
คะทุกคนเดี๋ยวคนละทีเนี่ยต้องเตรียมตัวไปเข้าป่านะคะวันนี้ไปเดินป่าจังหวัดพะเยานะคะเดี๋ยวนี่มาแบ่งไม้นะคะเดี๋ยวตัดคลิปเนี่ยเอาลงโซเชียลเลยนะคะไม่ได้เจอกันนานนะคะคิดถึงคิดถึงนะช่วยกันมาอุดหนุนคนละทีหน่อยนะคะช่วงนี้กำลังเคลียร์ไม้นะหลังจากหายไปโอ้โห เกือบเกือบครึ่งปีแล้วเกินครึ่งปีด้วยนะคะจริงๆไม่ได้หายไปไหนนะบางคนก็ยังทักทายมาซื้อบอนสีแต่แค่คนละทีไม่ได้มีเวลาตัดคลิปลงนะถ้าเกิดสนใจต้นไม้เนี่ยก็ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง ห้า เก้า สอง สาม หกนะคะหรือ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะหรือติดตามที่ Facebook ที่ขึ้นตามรูปให้นี้ได้เลยนะคะ เค แอล วรรค ที อาร์ ดับเบิล ที นะสำหรับวันนี้คนละทีก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย